และรัฐยังคงมีแผนที่จะประเคนสัมปทานทางด่วนตอนใหม่ให้กับเอกชนรายเดิม โดยไม่ต้องประมูลโดยรัฐบาลเพื่อไทย เป็นหนึ่งในแท็กติกลับลวงพรางแบบรุ่น original เลยนะครับ คือการที่เราจะให้สัมปทานใคร สัมปทานใหม่กับใคร ก็ใช้วิธีการพ่วงสัมปทานของเดิม ผสมกับของใหม่เข้าไปด้วยกัน เพื่อที่ว่าจะเป็นการทั้งขยายสัมปทานของเดิม แล้วก็ให้สัมปทานอันใหม่ โดยไม่ต้องมีการแข่งขันใดๆทั้งสิ้น พอมาปีนี้ครับ รัฐบาลเพื่อไทยปี 2567 รัฐบาลก็มีการเตรียมที่จะแก้ไขสัมปทานครั้งที่ 4 อีกแล้วนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีสุริยะก็เปิดเกมก่อนเลยครับ เรียกว่าเป็นการปูทางนะครั้งที่เรื่องสำคัญสำคัญอย่างรถเมล์ท่านก็ไม่เห็นได้จะสนใจนะครับ แต่พอเป็นเรื่องสัมปทานท่านสนใจเป็นพิเศษ ท่านก็ต่อสายเจรจาโทรไปหาภาคเอกชนซึ่งผมก็ต้องบอกว่าท่านคงมโนไปเองมั้งว่าภาคเอกชนนึกจะใจดีหรอครับ ที่จะไม่ขึ้นทางด่วนให้ฟรีๆซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะตามสัมปทานข้อตกลงเนี่ยมันตกลงว่าต้องขึ้นราคา แต่พอท่านชงมาเอกชนก็ตบกลับครับตามสไตล์ ท่านบอกไม่อยากให้เราปรับราคาขึ้น เอกชนก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้ขึ้น ก็ขยายสัมปทานอีกสิ ก็ตาม step เลยครับ พอมาถึงตรงนี้ท่านรัฐมนตรีก็เรียกว่าเข้าทางเข้าเกมครับ พอบอกว่าให้ขยายสัมปทานท่านรัฐมนตรีก็สั่งให้กรมทางหลวง อย่างนั้นไปศึกษามาหน่อย จะขยายสัมปทานเอาอีกกี่ปีไปคำนวณมา นี่เรียกว่าเข้าเกมเข้าทางกันสุดๆ สัมปทานต้องบอกว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วถึง 45 ปีไปจบปี 77 แต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำคือจะขยายอีกแล้วหรือ เรียกได้ว่าขยายแล้วขยายอยู่ขยายต่อหรือไม่ รัฐบาลจะสรรหามีข้ออ้าง เปิดเกม ชงเกม สารพัดข้ออ้าง เพื่อที่จะขยายสัมปทานต่อไปถึงเมื่อไหร่ จะเอาให้ถึงปี 2600 เลยเหรอครับ แทนที่ทางด่วนควรจะตกมาเป็นของรัฐบาล ควรจะตกมาเป็นของประชาชน ให้ประชาชนได้ใช้ ให้รายได้ทั้งหมดเข้าสู่รัฐบาล แต่รัฐบาลกลับพยายามสรรหาสารพัดข้ออ้าง เพื่อที่จะขยายสัมปทานต่อไปเรื่อยๆ ให้เป็นของเอกชนรายเดิมต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้งทางพรรคก้าวไกลเอง เราก็มีจุดยืนขอคัดค้านการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนด้วยวิธีนี้ ทั้งการขยายสัมปทานเดิม พ่วงกับการประเคนสัมปทานใหม่ ต้องบอกครับว่าการให้เอกชนเจ้าเดิมเนี่ยผูกขาดสัมปทานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการต่ออายุให้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการแข่งขัน ไม่มีเอกชนที่ไหนไม่ชอบหรอกครับ ไม่มีเอกชนที่ไหนเขาไม่เอาหรอกครับ เพราะมันเป็นการเจรจากันสองฝ่าย จบกันในห้องง่ายๆ ต้องบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจรัฐบาลต้องบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยปากก็บอกทุกครั้งนะครับ ว่ารักประชาชนพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน แต่การกระทำที่ผ่านมาสวนทางกับคำพูดครับ หรือควรจะปล่อยให้จบในปี 77 ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับ หยุดขยายสัมปทานเดิม หยุดประเคนสัมปทานใหม่ ทวงคืนทางด่วนให้กับประชาชนเสียทีครับ